อันนี้เป็นกี่ถังแล้วเนี่ย
อันนี้ถังที่ หนึ่งสองสามถังที่สี่
ถังที่สี่เป้ที่สี่แล้วนะคะลงสวนพี่สุนาค่ะ
เพราะว่าวันนี้
วันวันนี้เป็นการดูแลทุเรียนค่ะ ทุเรียนติด ก้านธูป ไฟทอปธอร่านะคะ เรามาดูแลทุเรียนนะคะ ต้นเล็กนะคะ แล้วเดี๋ยว
ตัวนี้เราเพิ่มเป็นสิบนะครับ
ฝากนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสิบซีซีนะคะแอมโก
แอมโคตัวนี้เราเพิ่มเป็นสิบ อันนี้เน้น
แอมโกน้ำ
เน้นบำรุงรากบำรุงบำรุงโคนต้นนะครับ
สิบซีซีค่ะ
เพิ่มเป็นสิบ รอบสองเพิ่มเป็นสิบซีซี
ค่ะ เพราะว่า น้องทุเรียนป่วยเยอะค่ะ ต้องดูแลอย่างอย่างใกล้ชิดเลยตัวนี้เนาะ ต่อด้วยนะคะ ตัว เอ ท็อป นะคะ ทีนี้ตัวนี้
ตัวนี้ใส่ยี่สิบนะครับ
อ่า ยี่สิบซีซีนะคะ
เพิ่ม
เอ ท็อป ตัวนี้ดูแลเรื่อง ใส่ไปแล้วเนี่ย จะดูแลเรื่องระบบรากเลยนะคะเนี่ย เชื้อลงเชื้อราเนี่ย ตายเกลี้ยงนะคะ
แต่ว่าเราก็ฉีดใบเป็นละอองฝอยเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ฉีดให้โชกให้เปียกนะครับ
ค่ะ
เราก็ฉีดละอองบางๆเหมือนเดิม แต่ว่าต้นและโคนและรากนะครับจะฉีดให้เข้มข้นเลย ให้โคนต้นเขาเปียก แล้วก็รอบๆรากรอบๆโคนเราจะฉีดให้ให้ชุ่มไปเลยนะครับ ให้เปียกไปเลย
ก็สวนไหนที่มีปัญหาทุเรียนนะคะ เป็นปัญหา
ห้า
เอ่อไฟทอปธอร่านะคะ ก้านธูปนะคะ บอกได้เลยนะ แอมโกร อะมิโนโปรตีน จากพืช สิบแปด ชนิดดูแลคุณได้ค่ะ เพราะว่าปุ๊กรักษาที่สวนปุ๊กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวนปุ๊กไปดูได้นะคะ
ยี่สิบ
อยู่ที่หมู่เก้านะคะบ้านหนองกระทุ่มนะคะ
หลอดละห้านะครับ
หลอดละห้า
หลอดละห้าซีซีเราใส่ไปสี่หลอดนะครับ
ไปดูแลไปดูที่สวนได้เลยค่ะ ทุเรียนเรา ปลื้มใจมากค่ะ กับสิ่งที่เราได้นะคะ ก็เลยมานี่มาส่งต่อที่สวนพี่สุนาค่ะ
แล้วก็ต้องผสมต้องคนด้วยนะคะ
ต้องคนให้ละเอียดเลยค่ะ
ยาให้เข้า
เพราะว่า น้องเป็นนาโนนะเพื่อนๆ พอฉีดปุ๊บเนี่ยจะซึมเข้า ใบทันทีเลยค่ะ ซึมดูดซึมไปทำงานทันทีเลยนะคะ ไม่มีตกค้างที่ใบนะคะ และยังเป็นนะคะอะมิโนนะคะ Beyond อะมิโนโปรตีนนะคะ เป็น Beyond นะคะ เล็กมากค่ะ ฉีดปุ๊บ พืชกินทันทีค่ะ
อันนี้เอาไปเข่าลมเลยไม่ต้องเอาไป
อ้าว นี่เป้ที่สี่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เป้ที่สี่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ นี่ฉีดห้าวันนะเพื่อนๆ นี่วันที่หกนะคะ นี่
อันนี้ใช่ไหมเงางามเนี่ย
เนี่ย งามขนาดนี้แล้วเนี่ย แตกแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่วันที่หกเองนะ นี่แตกยอดแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยแตกยอดแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน นี่คือผลลัพธ์ของแอมโกรค่ะ
ต้องไปดูต้นที่เขากำลังเนี่ย ต้นนู้นน่ะที่เขาแบบว่าจะตุยแล้วล่ะ
โอ้โห เนี่ยนะคะ สายนะคะ สวนทุเรียนนะคะ ฟังคลิปนี้นะคะ แล้วนะคะ ทักมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอมโกรนะคะ ช่วยคุณได้แน่นอนนั่นเองนะคะ มา
รับประกันไม่อันตรายนะคะ เห็นไหมพวกมาลงแมลงพวกอะไรเต็มเลย
แล้วก็ยังปลอดสารพิษด้วยตัวนี้ปลอดสารพิษค่ะ ระหว่างฉีดเราก็สามารถฉีดได้เลย ไม่ต้องปิดแมสค่ะ เพราะว่าปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เนี่ยดูต้นเนี้ยค่ะ
หญ้ารอบๆนะผมฉีดหมดเลยนะ มาถึงโคนข้างล่างของดินเนี่ยต้น มะขามเทศอะไรผมฉีดหมดเลย
เนี่ยพี่ปุ๊ก
อืม
มะละกอต้น
พี่พิมพ์
นี่
เนี่ยให้มาดูต้นเนี้ยเนี่ย
มาดูต้นนี้ค่ะ
เห็นไหมเขาแตกยอดใหม่เนี่ย
ต้นนี้ ต้นนี้พร้อมจะตุยแล้วห้าวันแตกแล้วค่ะนี่นี่
เนี่ย สุดยอดเลยเห็นไหมเนี่ยใบแบบมันวาวเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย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 
วาวไม่วาวอ่ะ
นี่คือความมหัศจรรย์นะคะ ของแอมโกรค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงพี่สุนานะคะ หมู่เก้านะคะ บ้านหนองกระทุ่ม ตำบลหนองโหแรด อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมานะคะ ใครที่ทำสวนทุเรียนแล้วติดปัญหาโรคไฟท็อปรากเน่านะคะ เอ่อ ก้านธูปนะคะ มีปัญหาแบบนี้มาสามารถทักมาที่ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หนึ่ง หก แปด สี่ เก้า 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 นะคะ ปุ๊กนะคะ แอมโกรโคราช และทีมงานจะไปดูแลคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ